คนนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นำกันแหน่เด้อครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่เด้อครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันเด้อครับ พี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่น้อ ฝนตกบ่น้อทางพุ้น ทางนี้บ่มีฝน 2 มื้อแล้วครับ ฝนบ่ตก 2 มื้อแล้วนะครับ ทางนครพนมนะครับ มื้อนี้ อยู่อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมครับ ครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ ทักทาย 104 ท่านนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากตอนพี่น้องนะครับ สวัสดี ผู้ใหญ่มิตร ผู้ใหญ่มิตร พ่อฝรั่ง พ่อฝรั่ง
พ่อไอ้ลัง
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่เด้อครับพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ บรรยากาศแดดเบิดมื้อครับมื้อนี้ <laughs> บ่มีฝน ฮ้อนเลยมื้อนี้ อากาศฮ้อน น้ำว่าสิท่วมก็บ่ท่วมนะ น้ำเริ่มลดลงแล้ว ฝนบ่ตกมา 2 มื้อนะครับ นี่ เอาบรรยากาศบ้านๆ นะพี่น้อง เอาบรรยากาศธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มาฝากตอนพี่น้องครับ โอ้ย บ้านเฮาอยู่ง่ายกินง่าย นี่แหละครับพี่น้อง
อะไร น่า กัดเท้าแล้ว นั่นๆๆ ขึ้นขาขยับ นี่ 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 นี่
หนูหมดอยู่
บรรยากาศยามค่ำๆ ยามแลงๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอามาฝากตอนพี่น้องครับ นี่ก็เป็นบ่อตาอาดนะครับ หนองน้ำของหมู่บ้านนะครับ หนองน้ำทั้งหมู่บ้าน ของเจ้าบ่แต้ว แม่เด้ บรรยากาศมาฝากตอนพี่น้องนะครับเนาะ ยามแลงๆ ยามค่ำๆ
ก็คือได้เห็นหัวใจมัน บ่มี บ่มี
มีแต่นี่ <laughs> สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ ทักทายพี่น้องยามแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ 4 โมงกว่าๆ นะครับพี่น้อง แดดอ่อนๆ แดดอ่อนๆ แต่ว่าอากาศฮ้อนๆ <laughs> อากาศฮ้อนคักมื้อนี้ ฝนบ่ตกมา 2 มื้อแล้วพี่น้อง จังหวัดนครพนมเฮานะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ จังหวัดที่น้ำท่วมนะครับพี่น้องนะ ตอนบางจังหวัดก็ฟื้นฟูกันมา เร่งซอยเหลือฟื้นฟูกันมาแล้วนะครับ บางจังหวัดก็กำลังรับกับวิกฤตน้ำท่วมอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสมาก็ขึ้นไลฟ์สักประมาณ 30 นาทีนะครับพี่น้อง ขึ้นไลฟ์สัก 30 นาทีนะครับ เอาบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนอกเฮานะครับ มาฝากต้อนพี่น้องครับ นี่ โอ้ย บรรยากาศ นั่งกะดินไปเลย เดี๋ยวมดแดงเด้อ มาคุ้ยมดแดงเด้อครับ <laughs> พี่น้อง